ส่วนผสมสำคัญมันก็คือทะเลนั่นแหละค่ะ มีกุ้งมีหมึกมีตีนไก่มี ลูกชิ้นมีอหย่างพี่น้องเนี่ยเอาเอาเทเทเท โอ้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  อย่าเทเบิดเสียดาย อืม น้ำลายแตกน้ำลายแตกอือหือ เอาอันนี้ก่อนเอาปลาหมึกกับกุ้งรวมกันเลย อืม เลิศ สมหมู จะกินอันเป็นเมื่อไหร่ก็บ้านได้กิน มาเพราะออเดอร์ขออภัยมานี้เป็นสมุดและสุดสาครเพราะฉะนั้นได้แค่โซ อืม น้องวิน สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบสะดิ้งต้องบอกว่ารายการของเฮาเออ เสียงอย่าง <laughs> เสียงอย่างฮึมๆอยู่ <laughs> ต้องบอกว่ารายการของเฮาค่ะเป็นรายการของคนที่มีความสุขกับชีวิตนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการกินและการเว้านะคะ <laughs> มื่อนี้มีแดดขอและยิ้มเลยหัวพี่น้องมีแดดจะได้ออกแล้วบันนี้แดดเดียวกับแคบกรอบคอยอ่ะอืม เมนูวันนี้เป็นอะไรนั้นคุณผู้ชมคะ ปิ้ง นี่ อยู่ในนี้มันก็คือ ยำ ยำทะทะไก่นะ <laughs> ปฏิบัติยำทะเลประเทศตีนไก่ <laughs> ยำรวมพี่น้องค่ะส่วนผสมสำคัญมันก็คือทะเลนั่นแหละค่ะมีกุ้งมีหมึกมีตีนไก่มี ลูกชิ้นมีอหย่างพี่น้องเนี่ยเอาเอาเทเทเท โอ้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  อย่าเทเบิดเสียดาย อืม น้ำลายแตกน้ำลายแตกอือหือ มันจะไม่หมดมันจะไม่หมดแล้วเราก็เอาเอานี้ลงไปแล้วปุ๊บที่เหลือเราก็ตักเอาแต่ตอนเนาะทุกคนค่ะ ได้ไหม อืมเนี่ยอย่างเงี้ยชึบ ชึบเอ๊ะ นี่เอานี่ด้วยเอาเอาน้ำไหมเอาน้ำไหมเอาน้ำไหมโอ้ยเอาน้ำเอาน้ำอืม เบิ้งโอ้ยไก่เบิดเราใดๆก็ได้เออเทแมนเหมือนเราเนาะจะให้ <laughs> โอ้พอกระเทินให้เว้ยผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิเสียใจ เมื่อนี้นะอืม ยายจุฬาอุตส่าห์นอนบ่หลับมาเฮ็ดตั้งแต่ตีสาม เพิ่นตื่นเต้นเพิ่นตื่นเต้นเมื่อวานนี่พี่น้องใส่อั่วออกหลายอืมออเดอร์ใส่อั่วหลายค่ะเพิ่นก็เลยตื่นเต้นเพิ่นก็เลยนอนบ่หลับนะคะเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดยำให้แต่ตีสามบ่ดอกบ่เล่น เพิ่นคิดสูตรแต่ตีสามนะคะพร้อมแล้วเริ่มเลย ได้ยินเสียงอื้อๆบ่มาติลูกข่อย เอาอันนี้ก่อนเอาปลาหมึกกับกุ้งรวมกันเลย อืม เลิศ วันนี้รสชาติออก เผ็ดเปรี้ยวหวาน ได้ ใส่กรอกใส่อัว อันนี้เมื่อวานเนี่ยออเดอร์เยอะค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อไม่ก็แซ่บอย่างที่คอยบอก มันปกติอ่ะคันทำมันเบลดเนี่ยมันจะเป็นเอี้ยเลี่ยเอี้ยเลี่ย มันจะคอแข็ง <laughs> ให้มันแข็งแต่หมองอื่นอย่าให้คอแข็ง เจอเมนูที่ถูกใจไม่พูดเยอะเจ็บคอ กินอย่างเดียว กินแล้วค่อยพูด คำนี้ค่ะ หางไม่ต้องเด็ดตัวแค่เนี้ยตัวแค่เนี้ยไม่ต้องเด็ด อืม หอมมาก งำกรุบกรุบ อืม อย่าให้น้องมาเห็นใส่อีกหน่อยนึง อืมอืมเห็นบ่เห็นบ่เลิศบ่อืม อันนี้ก็อั่วเหรอคะ อืมเนี่ยเห็นบ่อั่ว เป็นกะโหล นี่กอกค่ะที่รักกอก ส่วนหมู จะกินอันเป็นเมื่อใดก็บ่ได้กิน เพราะออเดอร์ขออภัยมานี้เป็นสมุดและสุดสาครเพราะฉะนั้นได้แค่โซ อืม น้องวิน เป็นหวัด มันไม่ค่อยออกมา พบปะผู้คน คำนี้ค่ะ ตีนไก่ล้วนๆ มื้อนี้เป็นมื้อที่ข่อยมากินข้าวสวย ยัง เลทค่ะเลทเวลาเพราะว่า ไม่ใช่พี่น้องไม่หยามนะคะ ประชุมผู้ปกครอง แนะแนวเรียนการเรียนต่อนี่ละอืม ไม่ใช่พี่น้องจีเทคก็เลยไม่หยาม จีเทคนี่แหม่อยู่นี่แหม่อยู่ชุมแพนี่แหม่ ท่านผอ.เพิ่นมานะคะเพราะว่า ผู้ปกครองเพิ่นก็ถามเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยว่าเออคันไปเรียนจีเทคเราเป็นแนวใด อันนี้ข่อยบ่ได้โฆษณาให้ให้เพิ่นเด้แต่ว่าบอกถึงว่าข่อยเชียร์น่ะข่อยเชียร์ให้ลูกเต้าเฮาเนี่ยเรียนสายอาชีพอยู่แล้วเพราะว่าหยังเพราะว่าข่อยเคยผ่านจุดนั้นมาผ่านจุดใดวะติ จบม หกแล้วหางานทำ เวลาเขารับสมัคร ทุกคนค่ะเวลาเขารับสมัครม หกและเทียบเท่านึกออกปะอืมแต่บางตำแหน่งปวชซื่อๆไหมบ่มีเทียบเท่า นี่รู้สึกว่า นั่นละ จะเปรียบ เขาแนะนำให้เรียน อยากเรียนสายอาชีพมันตรงตรงกว่ากัน ว้าว สายตรงกว่า เดี๋ยวเพิ่นกลับมา บอกสู่พี่น้องฟัง สู่ผู้ปกครองฟัง คือ ใจข่อยเนาะ ข่อยเชียร์อยู่แล้วมันบ่อยากให้เรียนสายอาชีพแล้วมันบ่วันนี้ มันเป็น มองที่แบบว่ามีรถมาหับเสาแรงใช่ไหมงั้นมันเสากับส่งขึ้นรถก็จังอนุบาลนี่ไหมพี่น้องอืมก็จังเขาส่งลูกเขาเรียนไปไปเรียนมันเป็นอนุบาลก้อนเกณฑ์นะไหม ยังมันเสามีรถมาหับยังมันแรงกับมาส่งหอดหน้าบ้านเนาะ มันก็เลิศแล้วเนาะมันบ่ล่ะ เธอคิดดูนะลูกไปเรียนสายอาชีพแล้วแบบได้มาเจอหน้าเราทุกวันเช้าเย็นจะ มันหายากอยู่นั่นแหละ ก็เลยว่าโอเคก็เลยให้เพื่อนเขามาเว้าสู่พี่น้องฟัง อืม อืม นั่น อ้วมันกัน อ้วอีกกัน อืม
ว่ามันเป็นยาก
เดี๋ยว อืม อืม เนี่ย ผักอีหยังเนี่ยเขาเอิ้น พี่น้องช่วงนี้ข่อยลดน้ำหนักข่อยบ่ค่อยมีแห้งห้องบ่ค่อยจะดิ่งบันไดเด้อมันน่ะ <laughs> เพราะว่าเอาตัวเจ้าของกันสิบ่รอด อืม อืม หอยมา ครับมึงเก็บใจขาด อืม อืม เหมือนเจ้านี่บอกก่อนแบบนี้เนี่ยว่าจะบอกบอกหรอก หายก่อน ข่อยคันแก้วพี่น้อง มีแนวมาคันแก้วอีกแล้ว ป้าไปโรงเรียนบ่ล่ะอืม มีตลาดนัด แบบนี้เนี่ยขี่ไปด้วยความแบบว่า สบายใจเพราะว่าก็ไม่ได้ขับเร็วได้พี่น้องเพราะมันมีตลาดนัด ตามปกติ ขี่ไปตามธรรมดา มาถึง บริเวณหน้าตลาดนัด ผู้บ่าวผู้สาว คุณ บ่รู้ว่าโผล่มาจากไหนพี่น้อง ซึ่งไหนวุบตัดหน้าเขาแหม่ ไม่วะ แล้วไม่ได้สนใจนะว่าจะมีรถผ่านมาผ่านไปแล้วไม่ได้สนใจรถค่อยด้วยนะ ปุ๊บจริงๆบอแล้วก็ตรงไปปุ๊บอัน รถก็ไปทั้งหน้าคอยละเหมือนกลับรถไหมพี่น้องคือจังกลับรถนะ เออแล้วก็ไปขี่ไปข้างหน้าคอยแล้วก็หยอกกันหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักเออวะขอคิดในใจมึงมีความสุขกันมึงหักกันคักว่าอีกหน่อยมึงได้ไปน้ำกัน <laughs> ไม่ได้แซงแต่ว่าเข้าใจบ่ว่า คือคุณไม่ดูรถดูลาเลยคุณจะมารักกันอะไรผิดที่เนี่ยบัดยุในบ้านนะบัดยุน้ำกันนะเถียงกันด่ากันว่าสันบัดออกมาขับรถ โซ่ต่อหน้าประชาชนนั่นโอ้ยหักกันแพงกันหลายโอ้ยหยอกกันโอ้ยกูจะอ่อนโอ้ยกูอยากรู้ใบขับขี่ไม่เอามาได้ <laughs> ไปหักกันอยู่บ้านไกลดอกออกมาข้างนอกกรุณาเบิ่งรถก่อนค่ะอืมรถอีต่ำสุดตายคันตายไปคู่กันน่ะมันใครอยู่ คันตายผู้ใดผู้หนึ่งล่ะเป็นอันเป็นไม้เป็นห้างเป็นอีหยังไปหั่นอืม ลำบากก็จะได้ไปออกรายการคนอวดผีอีกไหมล่ะ <laughs> อืม จม เบิ่งในหนทาง ขับรถขับลาเป็นตาชัง เนาะ อือหือ แม่คนตัวมาน้องวิน มันแบบเอาหยังมาอวดแม่คนบ่ อืม คำนี้ขอปลาหมึก ขอปลาหมึก หาปลาหมึกกัน อืมอืม ปลาหมึกและกุ้ง และวุ้นเส้น มันนี่ใส่วุ้นเส้นเด้อพี่น้องไม่ได้ใส่เส้นขนมเส้นคอยเด้อเส้นขนมเส้นคอยกับขายเก่าละ ถึงเครื่องมาก ยำฝีมือยายจุฬาวันนี้ ยายจุฬาทำเอง ใส่กรอกอีสานมาเนี่ยมีวุ้นเส้นนี่เป็นใส่กรอกอีสานนี่พี่น้อง ถ้าเป็นหมูล้วนก็จะไม่มี ไม่มีอีสานไม่มีวุ้นเส้น จำนำย้ำสุดฤทธิ์ จงหมดแสบท้อง อือฮึ อ่อนอัวแล้วพวกน้องวินนะ อ่อนอัวแม่เพิ่นแม่เพิ่นเคาะมา อ่ะไอ้ อืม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  หืม หายบ่ อืมพี่น้อง มันหิวแห้ง ตัดเอาตัดเอา คำเหมือนไงคำเหมือนไง บัดเนี่ย เกมค่ะจบค่ะ <laughs> อิ่มค่ะอิ่มแล้วคักเลยมั้งเนี่ยเผ็ดแป๊บนึง ดูเหมือนจะไม่เผ็ดแต่มันก็เผ็ดนะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้น ขออนุญาต ไปเร็วเนี่ยจังหน่อยมือนี้มาเป่ามาเร็วไปเร็วมาเร็วเค็มเร็วนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้นะคะพี่น้องคะ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้สุชาติน้ำแน่ค่ะและก็ที่สำคัญพี่น้องสิบ่พลาดคลิปต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย
มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ แต่ถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไป กดสั่นกระดิ่งไว้เลยจ้า